สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกทุกท่านครับ วันนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านมาอยู่ที่วัดปู่ดำนะครับวันนี้เขาก็มาตามตัวเลขปู่ดำ งวดวันที่ 16 กข้อ64ครับพ่อแม่พี่น้องครับ16 เดือน 7 64ซึ่งงวดเลขปู่ดำนะครับงวดที่แล้วก็เขาเป๊ะเขาตรงเป๊ะนะครับ ให้ มา3งวดแล้วนะครับงวดนี้ก็คืองวดที่4แต่ปู่ดำเพิ่นบอกว่าสิให้แค่5งวดเพิ่นวางสั้นสิได้ถอยสังก้อนเพิ่นวางสั้นเพิ่นว่าเพิ่นขอพุ่มไว้แค่5งวดครับพ่อพี่น้อง FC ครับมื้อนี้ก็แอดก็เลยมา ติดตามตัวเลขเพิ่นต่อแต่ว่าก็ได้มาแล้วครับพ่อพี่น้องเพิ่นให้มา4หางงวดก่อนเพิ่นก็ให้มา4คือกัน งวดก่อนๆไปอีกก็ให้มา4คือ4หางนะครับให้4คู่ ให้4คู่กับเขาเป๊ะเขาเป๊ะมาตลอดครับ งวดนี้นะครับซึ่งจะเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวจังไดเข้าไปเบิ่งในคลิปนะครับปู่ดำเพิ่นกะ บ่สะดวกที่สิให้ เว้าสู่ฟังปานใดนะครับแต่ว่า ก็มีเพิ่นให้ศีลให้พรก็สิมีบางช่วงที่เอาเสียงเพิ่นมาลงอยู่นะครับแต่ว่าตัวเลขต้องมาพากเอาเองเพิ่นวางสั่นนะครับเดี๋ยวจังใดกลับไปชมในคลิปว่าเพิ่นให้เว้า ลักษณะใดนะครับ ผมก็สิขออนุญาตนำ คำเว้าเพิ่นมาบอกต่อกันอีกที่นึงนะครับมื้อนี้ก็ เป็นโอกาสอันดีแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเป็นถือว่า มื้อนี้มากกับว่าผิดหวังครับมาก็ได้ตัวเลขตัวเบอร์อยู่เพิ่นให้แล้ว เนาะเอาจังไดก็ชอบจังไดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆตัวเลขเด็ดๆตัวเลขดีๆจากทางช่องครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ สำหรับตัวเลขนะครับปู่บอกว่าเป็นเลขนิมิตเลขนั่งสมาธินี่แหละ ซึ่งตัวเลขตัวเบอร์นี้นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นถือผิดกยาวากันครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวไปตามรายละเอียดได้ทั้งในคลิปครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่ะจังไรกะ ตามแอดมาครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ
ว่ากำลังวิจัยความฝันอยู่
ครับเออ
แต่ก็ว่าวิจัยแล้วแล้วเมื่อเช้านี่
ครับ
อันนี้คันมาแล้วว่าบ่ให้หรือก็สิบ่แม่น ก็เลยสิให้ซั่นตั่ว
น้อย ครับ
ครับ
คันให้ไปนี่คิดแล้วว่างวด4และงวด5ก็ว่าสิผ่อนเลย ปวดหัวเมื่อยบ่ได้พักได้เซาทำงาน
ครับ วัฒนารับโทรศัพท์บ่ปู
รับโทรศัพท์แล้ว
ปูรับโทรศัพท์เมื่อยเด้
มาจากเมืองลาวก็มีบัดนี้
นานเดี๋ยวเนาะ
มาจากมาเลเซียก็มีบัดนี้ไปอยู่คนจังหวัดบุรีรัมย์ไปอยู่มาเลเซีย20กว่าปี ทำกิจการของเจ้าของ
อื
ผู้เอ้ยว่าซั่น
ม
เสียงเว้าคือยังพระหนุ่มแต่ว่าอายุตั้ง83ว่าซั่นว้าย
ครับ
เสียงเว้าก็ม่วนอยู่แล้วแต่ว่าคนเฒ่าแล้วซั่นดอกก็บ่ทันเฒ่าปานใดดอกเกิดโดนซื่อๆว่าซั่นหัว เว้าตลกญาติโยม
ครับ ครับ เขาเห็นบุญพาโชคเว้าตลกเขาเลยเว้านำ
เนี่ยว่าวิจัยของเศร้าแล้ว
ครับ
อันนี้วิจัยแล้วเนาะปู่เนาะ
วิจัยแล้ว
ใจแล้วครับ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 
มันคือนี่ปู่บ่ได้ไป อีหยังคืออื่นอีหยังเลยสั่นบึกบึกบักบักอีหยังเอาเลยปู่ขอพรจากเจ้าที่เจ้าภูมิแม่นางธรณีแม่คงคาพ่อนาคาแม่นาคาแม่ยักขา
แม่นแม่น
เทพธิดาเทศวาสวนสวรรค์เด้อปู่เอ้ยคือหนึ่ง ข้าพเจ้า ไม่มีปัญญาจะสร้างวัดแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ขอพ่อ พระเจ้าสุโธ แม่ปทุมมานะจงมาสถิตพรพร้อมเทพธิดาเทวดาให้ข้าพเจ้า หวยใต้ดินเขาเล่นกันอยู่นี่ถ้าสถิตพรให้ สัก3 4 5 งวดนั้น บอกญาติโยมทั่วประเทศเขามา ถูกแล้วเขาจะได้มาสร้างมาช่วย ทำบุญมาสร้างช่วยอันนี้ขอเถิดนะอันนี้ก็มี ก็นั่งสมาธิแล้วก็มี เสียงนิมิตฝันนะถึงหัวนอน
โอ
ครั้บ
นะว่าจะให้จักหางวดเลย แต่ว่าหางวดเลยที่เศร้าตัวเมื่อย ผ่านบ่ผ่านก็แล้วแต่ แล้วอีกงวดสองงวดค่า
ครับ เอาสันตัวเนาะปู่เนาะ
อะไรกายเกินนะ
ได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นเนาะปู่เนาะ
ทีนี้อันนี้ ก็คิดแล้วว่าเท่ากับผู้ทำบุญเนาะ
ครับผม
ทำบุญกับเพื่อนมนุษย์ทั่วประเทศ
สาธุ
ลางคนถูกก็มาทำบุญร่วมลางคนถูกก็บ่ทำบุญร่วมก็บ่เป็นหยัง
ครับผม
ปู่บ่ได้ว่าหยังเพราะว่าปู่เป็นพระให้เด้
ครับ
ให้ศีลให้พรให้ธรรมะให้สร้อยให้เหรียญให้ทุกสิ่งอย่าง ต่อญาติโยมให้ข้าวน้ำช้ำปลามดแมงกิน
ครับ
แล้วเขาเหลือก็ย้ำพวกก็เลี้ยงนกเลี้ยงหนูไปนะให้ไปเมื่อทุกอย่าง อันนี้บางคนถูกแล้วบางคนก็ไม่สร้าง มาไม่ บ่ได้บ่ให้มาช่วยสร้างช่วยหยังก็บ่เป็นหยัง
ครับ
คนไหนไม่มาทำบุญคนนั้นไม่ได้บุญเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยเกิดไม่ใช้กรรมใช้เวรใช้กรรมร้อยชาติพันชาติมาเกิดเป็นมนุษย์ที่แสนจะดีหนักหนาแล้วมีโอกาสอยู่ในชาติมีศาสนา ทำบุญทำทานทำบุญใหม่ผสมบุญเก่าทีนี้เขาก็จะได้อุทิศส่วนบุญไปหา เจ้ากรรมนายเวรปู่ย่าตายายผู้ตายก็รับส่วนบุญจากเราทีนี้เราก็ได้ ทำบุญใหม่ผสมบุญเก่าไปมันแสนสิดีขนาดนี้
แม่น
บางคนก็ถือแล้วก็บ่ทำบุญบ้านเฮานี่ก็มีเด้ถือก็บ่ทำบุญ
ครับ
สองงวดสองงวดเลยนี่ละเว้าจังซี่ละ
ครับ
ครับ
ก็บ่เป็นหยัง
ว่าเป็นหยัง
เพราะว่าผู้ทำบุญน่ะเด้
ครับ
ผู้แผ่เมตตาให้บุญน่ะเด้ทำบุญน่ะเด้บ่เป็นหยัง ยังอัน อยู่เชียงใหม่5คนเนาะ
ครับ
นั่นไปมานั้นคนละ30 บาท200 บาท5คน
ครับ
200 บาทมันบ่ถูกหลายปู่ซั่นว่า
ครับ
บ่ถูกหลายแต่ใดก็ดีว่าแต่ทำมาซั่นดอกว่าแต่
ครับ วันนี้เราเพิ่นติดตามหลายอยู่
อันนี้ก็คิดแล้วอันนี้ไป เขาเอิ้นนี่ YouTube อันนี้ผู้ที่ มาทำบุญรวมเขาเอิ้นอีหยังก็
FC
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 ครับ FC
ครับ
เก็บ
FC
ขี้ซี่หรือ F
F F ว่ามันเก็บสิที่ F F
FC
โอ้โดนแต่แล้วก็
ครับ
โอ้ก็เว้าตลกเนาะ
ไปหัวเลย
ว่า
FC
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 ครับ FC
FC
แล้ววันนี้จับผีจับผียังไงอะไร
ครับ บ่แม่นเก็บขี้ซี่ดิบ่แม่น
เรียกว่าเจ็บขี้ซี่
โอ้ย
เก็บกี่ซี่ไปขายวะ
จังละอันนี้คิดแล้ว
บอลลกไป
สิรับพรประเสริฐจากแก่เนาะเดี๋ยวสิปัดเป่าสิ่งบ่ดีว่างามภายในตัวในตัวพนักงาน
ครับ
YouTube ที่มา ทำเพจ หวยใบหวย ไปทั่วประเทศให้ญาติโยมถูก นั่นแหละได้มาทำบุญร่วมรับจิตตัวพรประเสริฐ
รับอยู่ปู่
นั่งลงเอายกมือขึ้นเอาเสียตัวรับ อันนี้ข้าพเจ้าปู่ดำและพระเจ้าบันทุโน ขอพร จากสังพระบาทพระเจ้าอยู่หัว สวรรคตแล้วพร้อมสมเด็จย่าที่ให้ ดินประชากรราษฎรอาศัยอยู่นี่ลงมาเป็นตบะเดชะ อันนี้ข้าพเจ้าปู่ดำและพระเจ้าบันทุโน ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากคนในโลกทุกคุ้มครองราษฎร ให้อยู่เย็นเป็นสุขนี้ลงมาเป็นตบะเดชะ อันนี้ข้าพเจ้าปู่ดำและพระเจ้าบันทุโน ขอพรจากคุณพระพุทธสูงล่ำคุณพระธรรมที่สูงส่งคุณพระสงฆ์สิว่างโล่งโปร่งเย็นมาเป็นตบะเดชะไล่โรคไล่โศก ไล่โรคไล่ภัยไล่ข้อเสลียดจังไรพนักงานยูทูบมาเอาเลขใบเพจไปทั่วประเทศให้คนได้ ซื้อเสียงถูกได้มาทำบุญร่วมเจ็บเป็นไข้ป่วยกินยุกกินยาก็ขอให้พยาธิทุกรูปทุกนาม กินยุกกินยาก็ให้พยาธิในถอยออกถอยออกถอยออกสัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์เสดียดจังไรสัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวในสัพพะเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์วัน เคราะห์เดือนเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้ตายเคราะห์วันขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟพระวันตุเม ลักขันตุสุลักขันตุ สวดมนต์ก่อนนอนนะพนักงาน YouTube โรคโควิดจะไม่จ้องคนไหนไม่มีสัจธรรมไม่ศีลธรรม โลกจะจ้องก่อนตายก่อนเราเราตายอยู่แต่ตายในสัจธรรม มีศีลธรรมคนที่ฆ่าสัตว์ฆ่าป่าทุกวันไม่เคยมาทำบุญเลี้ยงพระไม่เคยมาทำบุญอุทิศบุญเขานั่นโรคโควิดจ้องก่อนตายก่อนเรา เราจะตายทีหลังแต่ตายทางมีสัจธรรมนั่นแหละในนั้น
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทุกช่องนะครับเมื่อนี้กา ตัวผมเองนะครับเมื่อนี้กาได้เดินทางมาหา ปู่ดำซึ่งงวดที่แล้วเลขปู่ดำเพิ่นกา เข่าเนาะ เลขปู่ดำเพิ่นกะเข่าอันนี้ก็เลยมาตามต่อเพิ่นบอกว่าวันที่14 15แต่ว่ากับว่าเป็นหยัง เพราะว่ามาหายามใดกะ เพิ่นก็บ่ให้ผิดหวังเพิ่นว่าคันมาหาช่วงกลางเดือนก็บ่ผิดหวังเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาฝากตอนพ่อพี่น้อง FC แล้ว แต่ว่า บัดนี้ปู่ดำน่ะเพิ่นก็บ่สะดวกที่สิ เขียนออกสื่อเนาะบ่สะดวกที่สิ นำเสนอเรื่องเล่าเกี่ยวกับตัวเลขออกสื่อเนื่องจากว่าผิดวินัยทางสงฆ์ เพิ่นก็เลยบ่ ให้ออกสื่อเพิ่นก็เลยบ่ต้องการสิออกสื่อเพราะฉะนั้นมื้อนี้สินำเสนอด้วยกัน ผมสิเขียนเป็นผู้เขียนเองแต่ว่าตัวเลขได้มาแล้วเมื่อตอนนี้ผมก็อยู่วัดนี่แหละอยู่วัดปู่ดำนี่แหละมาหาเพิ่นเพิ่นก็เว้าสู่ฟังเพิ่นก็เขียนให้เรียบร้อยแล้ววันนี้ผมก็สิมาเขียนตัวใหญ่ให้พ่อพี่น้องได้รับรู้ถึงข่าวสารด้านตัวเลขของปู่ดำพร้อมกันเนื่องจากว่าเพิ่นเข้ามา2งวดเด้เข้ามาแต่4 4 5เนาะ
เขาว่าสามแล้ว
3แล้วบ่
สามแล้วเด้
งวดนี้ที่4บ่นี่
สี่เด้นี่
โอ้งวดนี้งวดที่4เนาะ
งวดแรกสี่ห้า
งวดแรก4 5งวด2 1 7 แม่นบ่
อ่า อ่า
งวดนี้29งวดนี้เขา29โทษนะครับก็ผิด29แล้วงวดที่3นี่เพิ่นก็ให้มาแล้ว ตัวหนังสืองามสะอ่อนตัวหนังสือเจ้าของน้ำตาสิไหล งวด16กค64เลขปู่ดำ95 82เพิ่นให้เลขว่าหลายหางดอกปู่ดำให้เลข3หาง4หาง แต่ซื้อ ไว้ ทั้ง ด้านบนแล้วก็ด้านล่างไว้2ตัวล่าง ลอตเตอรี่ไว้3ตัว บนก็ซื้อไว้ก็ว่าเป็นหยังถ้าเทียบผูกถึงรางวัลที่1ที่2ที่3ที่4ที่5แล้วก็มีเกียรติ0แล้วก็มี16 ฮะ ทำนี่ละบัด นี่ก็เป็นตัวเลขตัวเบอร์ของปู่ดำเด้อครับพ่อพี่น้องครับ ปู่เพิ่นก็ให้เป็นแนวทางมานะครับงวดวันที่16กรกฎาคม2564ครับ ซึ่งเพิ่นก็ บ่สะดวก สิเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นนิมิตจังไดฝันจังใดนะครับพ่อพี่น้องก็ลองเอาไปเป็นแนวทางลองเบิ่งนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อครับพ่อพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมในเรื่องของความฝันนี่ก็ได้ไปกับฝันเบิดแต่ว่าผู้ใดสิฝันแม่นบ่แม่นก็เท่านั้นครับพ่อพี่น้องครับ ซึ่งปู่ดำนี่เพิ่นก็ถือว่านี่งวดที่4ที่เข้านี่ก็ยังบ่พลาดนะครับ ก็ยังถูกมาสุงวดนะครับ เป๊ะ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 มาสุงวดซึ่งงวดต่อไปนี่ก็คืองวดที่4สิเข้าบ่เข้าจังไดเฮาก็สิได้ลุ้นกันละวันที่16กรกฎาคม64นี่ชอบจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพ่อพี่น้องครับ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆจากทางช่องนะครับมีตัวเลขเด็ดตัวเลขดีอยู่ไสเฮาก็สินำเกาะไว้ นะครับพ่อพี่น้องก็กดติดตามไว้ถ้าเบิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปนะครับคันพลาดโอกาสแล้วก็โอ้แย่เลยครับพ่อพี่น้องครับก็ลอง เบิ่งนะครับติดตามไว้ติดตามทางช่องผมไว้เพราะว่าคันเฮานำเสนอไปมันก็สิเด้งขึ้นพ่อพี่น้องก็สิได้เอาไปเป็นแนวทางปั๊บนะครับซึ่งเฮาก็บ่ได้แนะนำให้พ่อพี่น้องเรียนการพนันหรอกครับเพียงแต่ให้เอาไปเปรียบเทียบ แนวทางนะครับเพื่อสิบ่ได้งูปลาครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่แหละครับพ่อพี่น้องครับเดี๋ยวจะในคลิปหน้ามาพบมาพ้อกันใหม่กับทางช่องครับ สวัสดีครับ